คิดไม่ออกเลยวันนี้จะแกล้งอะไรครูอะ
แต่รอบที่แล้วนะครูทำเราแสบ
แล้วอย่างนี้เราจะแกล้งอะไรครูเดีย
นั่นดิรอบที่แล้วเราอุตส่าห์ช่วยครูแต่ครูดันจะมาจับเราตีอย่างนั้นน่ะ ยิ่งพูดแล้วก็ยิ่งแค้น
ครูก็เป็นอย่างนี้ตลอดเพิ่งยังไม่ชินอีกเหรอ
แหมอาร์ตพูดอย่างกับชินอย่างนั้นแหละ
เออเอานะไปดูในบ้านกันปะว่าครูทำอะไรอยู่ เอาไงดีอ่ะพึ่งเราจะแกล้งอะไรดีอ่ะ เขารู้แล้วเราจะแกล้งอะไรดี
หอมอะไรอย่างนี้มันต้องอร่อยมากๆแน่เลย อ่ะ
จะช่วยล่ะ ไปเร็วไป
นี่ ใส่นี่ดีกว่าพึ่ง
ใส่เยอะๆเลย นี่ใส่นี่ด้วย
เอาเยอะๆเลยพึ่ง
ครูต้องอร่อยแน่ คนก่อน คนก่อน เฮ้ยอาร์ตเขาว่ารอบนี้เราใส่น้อยไปปะใส่ทุกอย่างเลยดีกว่า
มันจะดีเหรอพึ่งมันจะดีจริงเหรอ
แหม
เอาเร็วดิรออะไรอ่ะเร็วๆ จัดหนักจัดเต็มไหมครับครู
อร่อยอ่ะแค่คิดก็อร่อยแล้วอ่ะ
กินไหมล่ะ
ไม่กิน อุ้ย
อร่อยนะดู
นี่อันนี้เลยทีเด็ดทีเด็ด
โอ้โห
เพิ่มความหอม
น่ากินอ่ะเพิ่งกินไหม
ไม่กิน ไปเลยนะ
ต้องอร่อยสุดๆ อาหารฉัน หอมจริงๆ ทำไมแกงฉันรสชาติเป็นแบบนี้ไม่ได้ ต้องเป็นฝีมือพวกเด็กแสบแน่ๆเลย
ไอ้พึ่งดูดิกี่รอบกี่รอบครูก็โดนเราแกล้งอ่ะ
อาหารคงอร่อยมากเลยใช่ไหมครู
อย่าให้จับได้นะ ฉันจะลงโทษให้เข็ดเลย ไอ้พวกเด็ก นี่เขาเข้าห้องน้ำ มา10 กว่ารอบแล้ว ยังไม่หายอีกเหรอเนี่ย
บ้านนี้มีคนป่วย ต้องได้รับการรักษา
เฮ้ยอาร์ตครูเขาแกล้งหรือครูเขาป่วยจริงอะ
หืมพึ่งวิ่งเข้าออกห้องน้ำขนาดเนี้ยเขาว่าไม่แกล้งแล้วแหละ ดูดินอนหมดแรงแล้วอะ
หรือว่าเราจะแกล้งครูแรงไปอะ เขาว่าเข้าไปดูครูหน่อยดีกว่าปะ
ก็ดีปะ เฮ้ยพึ่งมานี่ก่อน
อะไรอาร์ต อะไรอะ
เฮ้ยพึ่งดูดิใครก็ไม่รู้อ่ะเข้าบ้านครู
ใครอะอาร์ต
เขาจะไปรู้ได้ไงอ่ะก็อยู่ด้วยกันน่ะ เขาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเขาไปแล้วอาร์ต
งั้นเราไปดูกันพึ่ง
แปลกอ่ะ เมื่อกี้เขาเหมือนเห็นคนนั้นทำอะไรครูสักอย่างหนึ่งเลยอะอาร์ต
เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรก็ได้มั้ง
เฮ้ยอาร์ตดูหน้าครูดิ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าครูอะ
นี่เบาๆดิเดี๋ยวครูตื่นคุยตรงนี้ป่ะปะ
โหงั้นก็อดแกล้งครูเลยอะดิ
ก็คงต้องเป็นงั้นแหละเขาว่าเราพาครูไปหาหมอดีกว่าพึ่ง
แล้วเราจะพาครูไปไงดีอะอาร์ต
เขาว่าเรียกแท็กซี่ก็ได้นะพึ่ง
เออก็ได้เรียกแท็กซี่ดีกว่า เสียงอะไรอะอาร์ต
นั่นดิ
เฮ้ยครูเป็นไรอะเฮ้ย ครู
เฮ้ยครู
ครู
เฮ้ย
อาร์ตช่วยด้วย อาร์ตช่ ครูไป อาร์ตแล้วครูจะกัดเขาแล้วเนี่ย อาร์ตแล้ว
พึ่งครูเป็นไรอ่ะ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไงดีอ่ะ เฮ้ย
ครูคะครูเป็นอะไรอะครูใจเย็นๆนะครูจำพวกหนูไม่ได้หรอ
เฮ้ย เฮ้ย พึ่งช่วยเขาด้วย ครูอย่าเข้ามานะครับ
อาร์ตเขามาช่วยแล้ว
เข็นเร็ว พึ่งหมุนเร็ว
เฮ้ยอาร์ต เฮ้ย อาร์ตเขาว่าต้องยึดเก้าอี้อ่ะไม่งั้นครูไถ่ไม่หยุดแน่ ทำไมครูถึงเป็นแบบนี้ไปได้เนี่ย
เขาว่าคนใส่หน้ากากนั่นมันต้องเข้ามาทำอะไรครูแน่ๆเลยอ่ะครูถึงได้เป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยพึ่งอย่าเข้าไปใกล้ครูขนาดนั้นดิ
เรามาหาทางช่วยครูกันเถอะอาร์ต